สวัสดีครับทุกท่านครับผม ต่อไปผมจะกล่าวถึงการลัดวงจรของระบบ smart grid แบบสมดุล ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องมีการศึกษาเรื่องนี้ เพราะว่าการลัดวงจรในระบบไฟฟ้ากำลังมันเกิดขึ้นทุกวันเกิดขึ้นทุก ตลอดเวลา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้น เมื่อมีการ short circuit หรือเมื่อมีการลัดวงจร ความเสียหาย ก็เกิดขึ้นต่อระบบไฟฟ้าทันที การลัดวงจรมันมีหลายแบบ บางครั้งลัดวงจรปุ๊บเห็นผลเลย เราไปแก้ทัน บางครั้งลัดวงจรลง บางบางอย่างเราอาจจะไม่เห็นทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือทำให้เกิด ความเสียหายต่อทรัพย์สินชีวิตและทรัพย์สินของของมนุษย์ เพราะฉะนั้นคือผมเราจะต้องมีการมีการมาวิเคราะห์เรื่องสามเฟสการวิเคราะห์ลัดวงจรแบบสามเฟสซึ่งแน่นอนผมจะให้พวกเราได้ได้เห็นถึงลักษณะของ หลักการหลักการสวิตช์หลักการหลักการลัดวงจร อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการลัดวงจร อุปกรณ์ต่างๆที่ทน และอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการป้องกัน แล้วก็มีการวิเคราะห์เบื้องต้นของการลัดวงจรเพื่อ หาแนวทางในการป้องกันต่อไปครับผม ในการลัดวงจรนี้มันจะมีมาตรฐานควบคุมไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์เก้าศูนย์เก้า ซึ่งเป็นมาตรฐานการลัดวงจรสามเฟส นะครับผมของของของ ไอ อี ซี ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้กันทุกวันนี้ อันอื่นก็จะอันอื่นจะเป็นการลัดวงจรของมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี เป็นส่วนใหญ่จะเป็นการลัดวงจรของเป็น recommendation ของ ไอ ทริปเปิล อี ที่เป็นมาตรฐาน ซี สามสิบเจ็ดจุดห้า ของอเมริกานะครับ แล้วก็มาดู scope ของของ ไอ อี ซี ก็ใส่แล้ว เขาจะโฟกัสไปที่ระบบสามเฟสนะครับ low voltage high voltage ก็ได้ up ไปถึง ห้าร้อย เค ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์บ้านเราหรือ หกสิบ เฮิรตซ์ประเทศอเมริกา ระบบที่เป็นระบบ balance และหรือไม่ unbalance ก็ได้ ซึ่งการลัดวงจรถ้าถ้าการลัดวงจรแบบ balance การคำนวณจะง่าย แต่ถ้าไม่ไม่ balance จะมีการคำนวณอีกแบบหนึ่งแต่มันก็คำนวณได้เหมือนกัน แล้วก็เราจะดูถึงลักษณะว่าค่าสูงสุดของการลัดวงจร และค่าต่ำสุดของการลัดวงจร ครับผม การลัดวงจรโดยทั่วๆไป ในในในระบบไฟฟ้ากำลังมันจะมีการลัดวงจรอยู่สามอย่าง ถ้าเป็นระบบสามเฟสก็คือ การลัดวงจรสามเฟสสามเฟสลงดินสามเฟสลัดกันเองนะครับ ต่อมาก็คือเป็นระบบสองเฟสสองเฟสคือระหว่าง line กับ line หรือว่า line กับ neutral หรือว่าสอง line กับ neutral อันนี้คือสองเฟส ถ้าเป็นหนึ่งเฟสนี่จะเกิดขึ้นเยอะในในบ้านเรา แล้วก็ช่วงที่มีเหตุการณ์ต่างๆนานาซึ่งหนึ่งเฟสเกิดขึ้นตลอด เป็นการเป็นการลัดวงจรแบบหนึ่งเฟสลงดิน นะครับ หรือว่าแต่ละเฟสลงดิน ซึ่ง ตัวที่มันทำให้เกิด ความไม่สมมาตรเนี่ยมากที่สุดก็คือ ตัวลัดวงจรหนึ่งเฟสนี่แหละ ส่วนในการลัดวงจรสามเฟสด้วยกันเนี่ยจะทำให้ระบบมันสมดุลครับผม เมื่อลัดวงจรเสร็จแล้วอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับผม การลัดวงจรปุ๊บก็คือว่าแรงดันที่ในตำแหน่งที่ลัดวงจรเป็นศูนย์กระแสมีการพุ่งกระแสมาคือคล้ายว่ามันไม่มีไม่มีค่าความต้านทานของ ทางด้านไฟฟ้ากระแสก็จะพุ่งสูงปี๊ดมันเกิดทำให้อุปกรณ์อื่นเสียหายเสียหายด้วย ช่วงจังหวะแรกๆของการลัดวงจร ก็อาจจะเกิดการสวิงของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพราะว่าเนื่องจากว่าลัดวงจรปุ๊บกระแสพุ่งสูง generator ที่ support หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ support มันก็จะเกิดการแกว่งพอแกว่งปุ๊บอะไรต่อไปครับ ความถี่แกว่ง เพราะว่าเนื่องจากว่าเพลามีการสั่นสะเทือน ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ไม่ใช่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ละเราต้องคงที่ถ้ามันสามารถกลับคืนมาได้โดยตัวมันเองเขาเรียกว่า recover by by self recover คือว่ามันทำให้ระบบนั้นก็คือยังยังยังเสถียรภาพอยู่ แต่ถ้าการ short circuit หรือว่าการลัดวงจรที่รุนแรงจนทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเสียหาย อันนี้เขาเรียกว่ามันก็จะมีปัญหาตามกันมา ที่อเมริกาเกิดขึ้นแล้ว ที่อเมริกาเกิดขึ้นแล้ว ประเทศไทยหลายแห่งก็เกิดขึ้นแล้ว เป็นการลัดวงจรที่ทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ดับหรือว่าเกิด black out ครับผม นี่คือรูปแบบนี่เป็นรูปแบบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อเมื่อตอนเกิดการลัดวงจร เราจะต้องมีการฟอร์มสมการโดยเฉพาะช่วงระยะสั้นๆ หรือว่าช่วงระยะระยะ transient ภาษาไทยอาจจะเรียกระยะชั่วชั่วขณะ หน่วยต่ำกว่าหนึ่ง sec มันจะเกิดค่ายอดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงสูงมาก แน่นอนเราต้องมีมีอุปกรณ์ป้องกัน อย่างเช่นฟ้าผ่าเปรี้ยงเร็วมาก ค่ายอดมันสูงมาก ค่ายอดมันสูงมากครับผม แล้วก็ในมาตรฐาน ไอ อี ซี ก็จะมีการจำกัดความตัวแปรออกมาสามช่วง ช่วงแรกคือช่วง transient ช่วงหรือว่าช่วงชั่วขณะ ต่อมาช่วงชั่วครู่ แล้วก็ช่วง steady state ที่เราวิเคราะห์กันทั่วๆไปเป็นช่วง steady state ครับผม ก็เราก็สามารถที่จะหาดูว่าคำนวณหาค่า peak ของกระแส ดี ซี หาค่า peak ของกระแส เอ ซี ได้ เพื่อจะใช้ในการคำนวณต่อไป แล้วก็ define ค่าต่างๆ นานาที่มันเกี่ยวข้องที่มันเกิดขึ้นในระบบไฟฟ้าครับผม ในส่วนของ steady state short circuit ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับผมมันก็ก็คือช่วงที่มันคงที่ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ symmetrical short circuit braking current ก็ก็เป็นกระแสช่วงที่มันเกิดขึ้นช่วง cycle แรก ๆ แต่มันยังเป็นสมดุลอยู่ครับผม เพราะฉะนั้นคือถ้ามองไปแล้วในการจะพูดถึงวัตถุประสงค์ของการหาค่าหาค่าลัดวงจรเพื่อจะไปคำนวณ เพื่อให้มัน relate ถึงอุปกรณ์ป้องกันก็จะมีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นการ design criteria physical effect คือผลทางกายภาพ F ผลทางแล้วก็มาดูที่ผลที่มันเกิดจากการลัดวงจรเป็นยังไงบ้างครับผม วงจรสมมูลง่ายๆ ถ้ามองไปถึงวงการลัดวงจรคุณจะตีความว่าวงจรสมมูลก็คือว่าในตำแหน่งที่ลัดวงจรก็มีแรงก็คือตรงนั้นอะแรงดันเป็นศูนย์แต่กระแสจะพุ่งที่เหลือก็จะเป็นค่าจากแหล่งจ่ายเราก็จะมีค่า impedance ของสายส่ง impedance ของหม้อแปลง impedance ของ หม้อแปลงแต่ละลูก แล้วก็เราก็จะมามีการวิเคราะห์ให้มันเกิดขึ้นขึ้นมาแล้วก็หาค่าว่า ตอนนั้นถ้า short circuit ต้นทางโหลดปลายทางก็ตัดทิ้งได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ short short circuit ปลายทางโหลดในระหว่างนั้นกระแสก็สามารถผ่านได้ผลกระทบของการ short circuit ปลายทางจะมีผลกระทบน้อยกว่าการ short circuit ต้นทางครับผมแล้วก็สามารถที่จะ มาเขียนเป็นวงจร ทางด้านไฟฟ้าได้ หมดก็คือ วงจรสมบูรณ์ของหม้อแปลง วงจรสมบูรณ์ของสายส่งเรารู้นี่เราก็สามารถคำนวณหาค่าองค์ประกอบทางไฟฟ้าได้หมดทุกอย่าง ในเงื่อนไขของการ short circuit